สตรอง ทำอะไรคะ ทำอะไรลูก ดูสิเนี่ยหน้าตาเนี่ย หน้าตาสวยจังเลยเนี่ยคนเนี้ยฮะ เด็กใต้ของเราเนี่ยสวยมากเลยสตรอง มีเสือนอน สวย สวยทำอะไร ดูสองคนที่นอนดู อีคิวชินจังกับชีต้านะคะเนี่ย นอนเตียงวิเศษวิเศษเลยไม่มีที่นอน วิเศษต้องมานอนตรงนี้ หลับปุ๋ยเลย เสียงข้าวเจ้าทะเลาะกับใคร ข้าวเจ้าทะเลาะกับใคร เจ้า เจ้าเอ้ย เจ้า โอ้โห นี่ทำอะไรกันเนี่ยลูกฮะ ทำอะไรกันพี่ต้มเอ้ยเอาตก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  มีโอตกลูก โอ้โหพาน้องนอนอากาศดีนะคะ พาน้องนอนอัดกันแน่นเลย เมื่อกี้เสียงพี่ก็ทะเลาะกัน พี่ต้มน่ารักมากเลยลูกพาน้องนอนอ่ะ มีโอนะคะสีส้มพี่ต้ม แล้วก็ แสงเทียน สายฝนปลาทูนะคะนอนด้วยกันตรงนี้ โอ้น่าเอ็นดูมากๆเลย นอนด้วยกันน่ารักมาก กีวีน้อยของเรานะคะนอนตรงนี้กีวี คนโน้นสายฟ้าแล้วก็ ดวงเด่นนะคะนอนอยู่ตรงโน้น ดวงเด่นกับสายฟ้า กีวี ในขวัญใจน้องเพชร แม่ทับทิม คนนี้ก็นี่เห็นแม่ไม่ได้ เดินวนเวียนอยู่พันแข้งพันขา พันแข้งพันขาแม่ ถ้าเอ๋ออกมายังไม่ได้ลูกยังไม่ต้องออกนะ ดูนะคะแม่ลูกเขานอนนะโอ้ยเอ็นดูมากเลย ดวงเดือน กับแม่แก้วตา ดู นอนกอดกัน แม่ลูกเอ้ยแล้วหน้าเขาเหมือนกันด้วยนะ หน้าเหมือนกันมากเลยดูเอ็นดูเขา ดูหน้าตาน่าเอ็นดูมากเลย ไม่ใช่มีแต่คู่นี้นะคะ นี่อีกคู่หนึ่ง แม่ถั่วพูกับถั่วเหลืองนะคะนอนอยู่ตรงนี้ คือเขานอนกันเป็นคู่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าอากาศดีไงฝนตก แล้วคนไหนที่มีแม่เขาก็ได้นอนกับแม่นะคะ คนไหนไม่มีแม่ก็เดินวนเวียนก็ไปนอนกับพี่อย่างพี่ต้มเมื่อกี้ นอนกับพี่ต้มเมื่อกี้ นี่คนที่มีแม่เขาก็นอนกันแบบนี้ แม่ลูกก็จะนอนด้วยกัน โอ้ยเอ็นดูมากเลยลูก ถ้าคนไหนไม่มีแม่ก็นอนโดดเดี่ยวแบบนี้นะคะนี่โดดเดี่ยวแบบนี้ ส่วนนี้ก็นอนเป็นกลุ่มกัน นี่นอนเป็นกลุ่มกันเลย โอ้ย มีคนเขาก็ถามว่าเลี้ยงด้วยกันเยอะๆไม่ทะเลาะกันเหรอมีทะเลาะกันนะคะแต่บางกลุ่มเขาก็รักกันแบบนี้นะคะนี่อย่างพี่ต้มอ่ะรักน้องๆนี่ก็กินข้าวกัน สายฟ้าแล้วก็สายลม จับกลุ่มกัน ว่าไงลูกหือ ว่าไงลูก ฝนตก เดี๋ยวแม่จะให้ดูคลิปนะคะคลิปที่ตอนฝนตกหนักๆแล้วแม่เกียงไปดูเขานะคะทุกคนหน้าตาเขาตื่นเต้นอะไรไม่รู้นะคะ ไปดูกันนะคะแม่เกียงจะให้ดูนะคะ